สาเหตุการเสียชีวิตของน้องจูนเผยกำหนดการสวดพระอภิธรรมศพค่ะ หลังจากที่น้องจูนจิราพรสิงห์เอี่ยมอดีตรองอันดับหนึ่งมิสไทยแลนด์ยูนิเวิร์สปี สองพันเจ็ด ซึ่งผ่านเข้ารอบ แปด คนสุดท้ายในการประกวดมิสเอิร์ธ สองพันเจ็ด ที่กรุงมะนิลาประเทศฟิลิปปินส์ค่ะ พร้อมทั้งคว้ารางวัลชุดประจำชาติยอดเยี่ยม ได้เสียชีวิตลงแล้วค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา ตามที่ข่าวเสนอไปนั่นเอง ความคืบหน้าเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนที่ผ่านมา ผู้สื่อข่าวรายงานว่าสาเหตุการเสียชีวิตของจูนจิราพรนั้น เมื่อ สี่ ปีก่อนเจ้าตัวป่วยเป็นมะเร็งเต้านมค่ะ แต่ก็รักษาจนหายได้ จนกระทั่งปลายปี ในช่วงประมาณเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กลับมาตรวจพบก้อนเนื้อร้ายอีกครั้ง ก่อนกระจายไปทั่วปอด ตับ กระดูกต้นคอ และสมอง จูนต่อสู้กับโรคนี้มานานกว่า หนึ่ง ปีเต็ม จนกระทั่งเสียชีวิตลงค่ะ ส่วนชีวิตครอบครัวนั้นหลังจากหมดวาระการเป็นนางงาม จูน จิราพรก็ห่างหายไปจากวงการบันเทิง โดยทำธุรกิจส่วนตัวใช้ชีวิตอย่างสงบกับครอบครัว มีลูกสองคน โดยลูกชายคนโตนั้นอายุ สิบ ขวบ ส่วนลูกคนเล็กนั้นอายุ เจ็ด ขวบค่ะ สำหรับพิธีสวดพระอภิธรรมศพของจูนจิราพรนั้นจะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ที่ศาลาสี่ วัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหารบางเขน โดยเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาวันนี้จะมีการรดน้ำศพ ส่วนพิธีพระราชทานเพลิงศพจะมีขึ้นในวันจันทร์ที่ สามสิบ พฤศจิกายน เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาตรงค่ะ ทางทีมงานก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของสาวจูนด้วยค่ะ